ล่าสุดนะครับเซเลบปากแซบอย่างลีน่าจังนะครับออกมาแฉอดีตนางเอกร้อยล้าน ว่าสาเหตุที่เธอไม่กล้าเลิกกับสามีเศรษฐีรวยระดับพันล้านเนี่ยเพราะสาเหตุอะไร โดยเธอบอกว่านางเอกร้อยล้านไม่แซบผัวก็หนีไปแซบกับอดีตเมีย แล้วผัวคนนี้เนี่ยแบบรวยมาก สมัยก่อนคือนางจะไปรีวิวสินค้าช่องดาวเทียม แต่มีผู้กำกับและผู้จัดผู้หญิงใส่แว่นเนี่ยที่สร้างหนังได้100 ล้านกันไว้ไม่ให้นางเอกเนี่ยไปรับรีวิวช่องดาวเทียม เพราะมันจะทำให้เกรดต่ำ แล้วจากนั้นเนี่ยนางก็เลยผันตัวไปมีผัวรวยพันล้านเจ้าของสินค้า แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่แซบไม่แซบสามีมีอะไรด้วยแล้วมันไปไม่ถึงจุดสุดยอด ผัวก็เลยหันไปแอบแซบอดีตเมีย ทุกวันนี้ก็เลยอกตมขมขื่นอยู่ 3 คน ไม่กล้าหย่าไม่กล้าเลิก เพราะว่าผัวรวยมาก กลัวว่าเลิกผัวคนนี้แล้วจะไปหาผัวใหม่ยาก จะไปโทษใคร จะไปโทษผู้ชายก็ไม่ได้หรอก ผู้ชายไม่ได้หลอก แต่นางไม่แซบ โอ้โห เอาเป็นว่าไม่ธรรมดานะครับ รู้ไปถึงเรื่องบนเตียงซะด้วย แต่เชื่อว่าถ้าแม่พูดได้ขนาดนี้นะครับ แปลว่าแม่เนี่ยต้องมีวงในที่รู้ลึกแน่นอน ถึงได้ออกมาพูดแบบแซ่บๆขนาดนี้